ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง EASY Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะ ก็ วันนี้ผมก็จะพามาดูในการอัปเดตนะครับทุกคนอัปเดตที่ล่าสุดเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ แล้วก็มีระบบใหม่ต่างๆนะ แถมยัง มีอะไรที่เขาปรับให้เลเวลลดลงนะครับ เพื่อให้มัน ได้ฟาร์มได้ของเร็วขึ้นนะเดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับทุกคนก็ อัปเดตเมื่อวานนี้ใช่ไหมผมก็ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่ามันทำการอัปเดตนะ แล้วก็ จะอัดคลิปตอนนั้นเลยก็มันจะไอ้นี่ไงมันจะไม่ทันไงครับทุกคนจะตัดต่อไม่ทันแล้วก็ยัง ต้องมาดูอีกนะว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ ก็อย่างแรกเลยนะครับทุกคนอย่างแรกเลยที่ ยังไงก็เข้ามาแล้วเดือนหน้า นั่นก็คือไอ้เจ้า Metal Knight SSR บวกนะทุกคนเนี่ยอัดคลิปอยู่ปะเนี่ยอัดอยู่นะ ก็เป็น Metal Knight SSR บวกนะที่ ร่างแรกกับร่าง2ไม่ต่างหาอะไรจากกันเลยนะทุกคนเหมือนตัวเดียวกันเป๊ะๆ <laughs> โอ้โห ผมแยกไม่ออกจริงไอ้ตัวนี้คือผมแยกไม่ออกจริงระหว่างร่างแรกกับร่าง2อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ก็สำหรับMetal Knight นะครับใครที่อยากจะฝากผมสุ่มนะครับใน วันที่1นะก็สามารถทักมาฝากกันได้นะครับทุกคนก็ หลังก่อนที่มันจะมานะผมก็จะปิดรับนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนให้สุ่มหรือเปล่า ผมจะตื่นมาสุ่มหรือว่าใครบางทีอาจจะแบบใครที่ทนได้ผมก็อยากจะสุ่มตอนเย็นนะครับ เพื่อให้ทุกคนพร้อมมาดูพร้อมกันนะ เพราะว่าวันที่1น่าจะถูก น่าจะวันเรียนปะวันนี้วันที่28วันศุกร์29วันเสาร์30วันอาทิตย์ วันที่1วันจันทร์ปะเดือนนี้มีถึงวันที่30ปะก็วันที่1วันจันทร์ก็อยากให้ทุกคนมาลุ้นมาไอ้นี่ด้วยกันตอน เย็นๆนะ ก็มีMetal Knight นะเข้ามาแน่ๆแล้วแล้วก็มีอาวุธ3ดาวของ Atomic นะครับทุกคนที่เข้ามานะแล้วก็อาวุธ3ดาวของราชาทะเลลึกร่างแรกนะที่เข้ามานะครับก็อันนี้เหมาก็ประมาณ 16,000 นะ 15,000 กว่า 16,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าไม่มีเหรียญไอ้นี่เลยนะ ก็ประมาณ 15,000 16,000 100เพชรนะ16,000 เพชรนะประมาณนี้นะไม่ใช่ 16,000 บาทนะ แล้วก็มีอะไรอีกในตรงนี้ rate up นี่มาก่อนอัปเดตปะน่าจะมาก่อนอัปเดตปะแล้วก็มีหน้า rune นะอันนี้ก็คือ rune หัวใจนะครับทุกคนที่มันมี rate up ขึ้นมานะทุกคนก็สามารถไป ไอ้นี่ได้นะไปสุ่มกันได้นะผมก็สุ่มไปแล้วนะเนี่ยสุ่มไป180ใบแล้วนะเกินน่าจะ200ใบนะแล้วก็ได้ของตรงนี้มาด้วยก็พลังก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับตรงนี้ ก็มันมีอะไรมาอีกที่มันมาใหม่ตอนนี้ ในนี้น่าจะไม่มีนะ
趣味でヒーローをやっている者。
ตรงนี้นะทุกคนผู้ช่วยนะผู้ช่วยตรงนี้นะทุกคน มันจะ ตอนแรกมันจะประมาณเลเวล73มันถึงจะปลดนะสำหรับ
趣味でヒ
ตรงที่ผู้ช่วยตะกี้นะตรงนี้นะแต่หลังจากอัปเดตน่าจะประมาณเลเวล60กว่านะทุกคนมันก็จะไอ้นี่แล้วนะมันก็จะสามารถปลดได้แล้วนะ สำหรับผู้ช่วยตรงนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการดีมากๆนะครับทุกคนก็เพราะว่ากว่าจะขึ้นเลเวล73มันก็ค่อนข้างที่จะนานนะก็เลย เกมก็เลยทำเหมือนเซิร์ฟจีนย่อเลยนะจีนย่อก็ทำเหมือนกันนะ ก็เหมือนกันมันก็ต้องอัปเดตตามที่นี่อยู่แล้วป่ะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นการอัปเกรด รูปนะทุกคนเนี่ยรูปภาพให้มันมี เนี่ยมันมีไอ้นี่พลังโจมตีมากขึ้นนะแล้วก็ ค่า HP มากขึ้นนะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็จาก180เป็น240นะจากเวล3เป็นไปเวล4นะตรงนี้จริงๆมันต้องปลดทุกภาพก่อนนะครับมันถึงจะมีตรงนี้นะปกตินะมันต้องปลดทุกภาพเลยคือปลดทุกภาพเลยมันถึงจะมีนะแต่ตอนนี้อัปเดตมาให้มีพร้อมเลยนะทุกคนเนี่ยเราไอ้นี่มาเราก็มีให้เลยนะตรงนี้ก็ถือว่าดีนะดีมากๆนะสำหรับตรงนี้นะทุกคนพลังเราก็จะเพิ่มเยอะขึ้นนะสำหรับตรงนั้นนะ มาดูที่เฮาส์นะทุกคนมาดูที่เฮาส์เหมือนมีอัปเดตตรงที่เฮาส์อยู่นี่ ไปกันเลยปึ๊บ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 แบบ นี่นะทุกคนคือฝึกซ้อมรบนะสำรวจขีดจำกัดตัวเองนะเนี่ยก็มีตรงนี้ด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นโหมดฝึกเฉยๆป่ะไม่มีรางวัลอะไรป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน มันเนี่ยมันเป็นโหมดฝึกซ้อมเหมือนแบบทีม เราได้ damage เท่าไหร่อะไรแบบนี้ป่ะ ก็แล้วก็ยังมีตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยตรงนี้นะปกติเราจะต้องเล่น3ครั้งใช่ป่ะกดแล้วก็ต้องกดอีก2รอบใช่ป่ะต้องตอบคำถาม3คำถามใช่ป่ะแต่ตอนนี้เขาทำให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะก็คือตอบแค่คำถามเดียวนะผู้สร้างบ้านวิวัฒนาการคือใครก็นั่นก็เป็นจีนัท แค่นี้นะทุกคน แล้วเราก็ได้แล้วนะแล้วก็อันนี้ก็ต่อสู้เหมือนเดิมนะเราก็กดไปเลย หมาเฝ้าบ้านแมนไปปุ๊บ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 โอเค แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะสำเร็จ quest นะครับทุกคนตรงนี้โอ้ยผมไอ้นี่แล้วอ่ะ จะได้ คือถ้าเรา ใส่ดาวลงไปมันจะให้รับเลยนะทุกคนไม่ต้องรอเวลานะปกติสมมติว่าเราจะใส่แบบไอ้นี่ใช่ปะ ปูบอม มันจะมีเวลา 5-6 ชั่วโมงนะทุกคนถ้าเรา 5-6 ชั่วโมงเราถึงมารับเหมือนผมรับตะกี้นะมันถึงจะได้ตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือ เราใส่ปูบอมเนี่ยปูบอม4ดาวใช่ไหมทุกคนเราก็กดใส่ไปเลยแล้วเราก็สามารถรับของข้างล่างได้เลยนะเป็นการดี มากๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันเสียเพชรนะ เพราะว่าบางทีเราก็ลืมมารับไง ลืมมารับ บางทีเราก็แบบไม่ได้เข้ามาฟาร์ม มันก็จะได้นี่ไงทุกคน มันก็จะได้แบบเสียเพชร50เพชรเพื่อได้ของตรงนี้นะถ้าวันต่อมานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีมากๆนะทุกคน แล้วก็ ตรงนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงอันนี้หลักนะ ตรงนี้นะทุกคนนะลาซานะครับทุกคนก็คือ ฟาร์มของแดงนะ ปกติมันจะ มาให้ฟาร์มตอนเลเวล 90 นะทุกคน ตอนนี้ผมเวล 88 มันก็ปลดแล้วนะทุกคน ก็เขาอัปเดตให้เลเวลมันลดลงนะ เพื่อให้เรามีอะไรให้ทำนะตอนนี้นะ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะสำหรับอันนี้นะ ผมก็สู้ไม่ได้เลยทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน ตัวผมก็เนี่ย อันนี้สู้ได้นะ แต่ตรงนี้ผมสู้ไม่ได้เลย หมาเฝ้าบ้านแมนแบกไม่ไหว น่าจะต้องรอมีเทิร์นไนท์นะทุกคนอันนี้ก็จัดทีม2ทีมนะอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันไม่ได้มาใหม่ไง มันแค่ลด เลเวลนะทุกคนในการเล่นนะครับ ลดเลเวลในการที่มันจะเปิดโหมดนะ ปึ๊บ เราก็กดข้ามไปเลย ยังไงมันก็สู้ไม่ได้ยุงแดงมันโหดเกิน ต้องรอเมทัลไนท์จริงๆ เมทัลไนท์มา เดี๋ยวเรารู้กัน กระตุกค้าง ค้างแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โคตรนานทุกคนนานจัดๆนานจริงๆ เฮ้ย นั่นแหละ โอ้โห ไม่น่ามาเล่นเลย มันค้างอยู่เลยอะตะเกีย แล้วก็เขาจะ ทำ market ใหม่นะครับทุกคน ก็คือที่ ช้อปปิ้งใหม่นะ เนี่ยเขาก็จะเอาเศษคิงเข้ามาแทนนะ เมื่อน เอาอันนี้เอามาแทนตัวเหลืองนะ อันนี้คือ ที่อัพ รูปภาพนะทุกคน แล้วก็ อันนี้ มีเศษสากลสีทองมาให้แลกนะทุกคน ก็ถือว่าดีมากๆนะ แต่เศษสากลสีม่วงก็ออกไปนะ แล้วก็เหมือน คิงมันเอาอะไรออกไปบ้างอะโกก็เอาออกไปนะ แล้วก็ตราสีขาวก็เอาออกไปนะ ไม่รู้เหมือนกันทุกคนจำไม่ได้เหมือนกันพอมันรีหน้านี้ละ แต่รู้ที่แน่ๆก็คือเอาคิงเข้ามาเอา SSR กล่องแรก SSR เข้ามานะ แล้วก็ ไอ้เจ้าตรงนี้เข้ามานะ ส่วนอันนี้น่าจะมีอยู่แล้วปะเอ้ยไอ้นี่น่าจะมีอยู่แล้ว แต่อันนี้ไม่มีนะ ตัว supply อะไรกับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือไม่มีนะ ส่วนกิลนะทุกคนเพิ่ม atomic เข้ามานะทุกคนเนี่ยเพิ่ม atomic เข้ามาแล้วก็เอาบางส่วนออกไปนะ แล้วก็เพิ่มไอ้พวกนี้เข้ามานะ ส่วนยีนั่นเนี่ยระเบิดปืนจักรกลนะครับทุกคนสำหรับสายฟรีเราก็ ทำไปเรื่อยๆ10เศษต่อสัปดาห์ 20 เศษ 2 สัปดาห์ 40 เศษต่อเดือน 80 เศษต่อ 2 เดือนก็ 2 เดือนนะทุกคนก็ประมาณ 2 เดือนเราก็จะได้เจนอสหรือทะเลนะจะเอาตัวอะไรก็ได้นะประมาณนี้นะส่วนศึกดวลมันจะเป็น G4 กับใต้ดินนะทุกคนจะเอาสมุดออกไปนะเพราะว่าทุก คนไม่ค่อยแลกกันหรอกผมก็ไม่ค่อยแลกเหมือนกันเนี่ยเขาก็ตัดปัญหาด้วยการเอา G4 กับใต้ดินแล้วก็มี แผ่นทักษะเวล3ซื้อได้3ครั้งมั้งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีทักษะสีม่วงทักษะ สี ทักษะสีอันนี้เขาเรียกอะไรสีน้ำเงินหรอสีฟ้าหรอ เขาก็เพิ่มเข้ามานะสำหรับตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ยังมีระบบใหม่นะครับอันนี้น่าจะหมดแล้วปะ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะหมดแล้วปะ มันจะมีระบบใหม่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือพิเศษ
僕は自分の街さえ守れればいいから。
นี่นะทุกคนมันจะมีคำว่าพิเศษอยู่ตรงนี้นะทุกคน ก่อนอัปเดตมันไม่มีนะก็มีคำว่าพิเศษอยู่ตรงนี้อันนี้สนับสนุนตัวละครนะเหมือนเอาตัวละครมาสนับสนุนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี้ ผมก็ใส่ไปนะใส่ตัวที่นี่ไปนะ แล้วก็มันจะปลดเนี่ยสีเขียวๆดาวของตัวละครอัพถึง2ดาวเราก็อัพถึง2ดาวแล้ว คุณภาพของตัวละครอัพถึงฟ้าบวก3ก็คือเนี่ยอันนี้ก็สีทองบวก3ใช่ป่ะทุกคนก็ฟ้าบวก3ก็ อันนี้เขียวบวก3ฟ้าบวก3นี่ฟ้าแบบนี้นะทุกคนก็เป็น3ขีดนะแต่เราทองมันก็ปลดไปแล้วนะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกตำแหน่งของ1จำนวนต้องวางสนับสนุนตัวละครก็คือไอ้เจ้านี่แหละถ้าเราไม่ใส่ได้ปะ ปึ๊บ ถ้าเราไม่ใส่มันก็ออกไปเห็นไหมทุกคนถ้าเราใส่ปึ๊บ ปึ๊บนี่พลังขึ้นมาเท่าไหร่12,000ทุกคนก็คิดดูเอาเนี่ยแล้วก็มีป้องกันพิเศษของตัวละครเพิ่มขึ้น 10% เพิ่มไม่ลด เพิ่มลด damage หรือเปล่าอันนี้ อัตราคี 6% นะ ขั้น2ได้รับ ขั้น2ได้รับอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ก็เป็นยังถือว่าเป็นระบบใหม่อยู่นะทุกคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะตรงนี้เนี่ยแต่พลังเพิ่มขึ้นมาเยอะนะแล้วก็โจมตีแรงขึ้นมาประมาณ2เท่านะทุกคน จากที่ หมาผมตบ10ล้านนะ หมาผมก็ตบ20ล้านอ่ะหมาคนอื่นตบ20ล้าน แล้วก็ตอนนี้เขาจะตบประมาณ40ล้านนะเดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูนะครับทุกคนว่ามันเหมือนจะ damage มันแรงขึ้นนะ เหมือนจะแรงขึ้นและบางทีเหมือนมันก็ไม่แรงขึ้นผมก็งงเหมือนกัน รอดูนะ ก็เป็นคิงนะครับก็เป็นคิงฝั่งผมนะก็ได้เปิดก่อนนะทุกคนก็เป็นคิงเอนจินไปลด damage ลดลูกไฟไป2ลูกนะแล้วก็โดนก็ยิงไป แฟดก็ไล่โจมตีไปนะนี่เป็นจากกลยุทธ์นะทีมผมจะมีฮีโร่ล้วนเลยนะ นี่คือทีม PVP ผมเลยนะถ้าได้เมทัลไนท์มาก็น่าจะ เอาไปแทนฟุนะทุกคนน่าจะแทนฟุนะแต่ฟุก็น่าจะยังไม่รีนะครับทุกคน ปุ๊บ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 ปึ้มกับล้านนะทุกคนอันนี้เป็นการไล่โจมตีเฉยๆนะ ขอใส่ Phoenix Man แล้วกันให้ เฮ้ยหมามันใส่ Phoenix Man Phoenix Man มันมีไอ้นี่นี่ มันมีตายฟื้นนะหมาผมก็ต่อยไปปุ๊บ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  ปึ้ม20 ล้านนะทุกคนจากที่10 ล้านนะรอดูหมาของฝั่งตรงข้ามนะทุกคน ก็มาเลยจู่โจมมาปึ๊บปึ๊บ แบบผมก็ ulti ไปนะฟิวฟิวฟิวรอดูหมานะหมาคนนี้ประมาณ17 ล้านนะตอนนั้นนะดูเขาต่อยป๊บป๊บ ปั๊ม50 ล้านทุกคนเพิ่มมาเกือบ3 เท่าเฮ้ย ขึ้นเพิ่มมาเกือบ3 เท่าคิดดูแล้วกันรู้สึกว่าแรงขึ้นนะสำหรับ ไอ้นี่นะ damage นะทุกคน เดี๋ยวคออัศวินก็น่าจะตก meta แล้วแหละถ้าจะแบบทำแรงขนาดนี้นะเหมือนจะอัปเดตมาให้มันแรงขึ้นนะหรือว่าเป็นเพราะระบบใหม่นี่แหละทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ4นะทุกคนโดนตบยับ ก็การอัปเดตครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนใครเอ้ยยังนี่ว่ายังโทษทีทุกคนยังกิวนะยังเหลือกิวยังเหลือกิวโทษโทษโทษตรงนี้นะทุกคนเริ่มต้นมาวันหนึ่งเขาจะให้3อันนะไอตัวตีไอเนี่ย ไอตัวตี บอสทุกคนจะให้มา3อันเลยนะก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็เปลี่ยนของตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย เปลี่ยนเอาเศษทองมาแทนนะก็ดีมากนะทุกคน จะเป็นการสุ่มนะแต่ก็โอเคนะทุกคน ก็ ยังตรงนี้ไงยังตรงนี้ด้วยเนี่ยท้าสู้พิเศษนะทุกคนเนี่ย ยังท้าสู้พิเศษตรงนี้ก็ ตีเอาที่ผมบอกตะกี้นั่นแหละเอาไปอัพของนะ ไปอัพตัวนะทุกคนเทคนิค มันจะมีฮีโร่ปีศาจแล้วก็อื่นๆนะอื่นๆเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวๆนะอื่นๆแล้วก็จะมีไอ้พวกนี้เนี่ย ตามสายนะนี้สายอาวุธต่อสู้เทคนิคพลังนะผมก็น่าจะเอา เทคนิคไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าผมจะปั้นเมทัลไนท์นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรจริงๆแล้วรอบนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครได้กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับก็ใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ